โอเคก็ผมก่อนต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันครับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม UNDECEMBER เช่นเคยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดในส่วนตัวของสายเติมเงินเนี่ยนะครับนะมันจะได้เปรียบแล้วก็โกงแบบมากๆเนี่ยเมื่อเทียบกับสายฟรีจากอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนเนาะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดแล้วใช่ไหมครับว่าสายฟรีกับสายเติมเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยเพราะว่าสายเติมเนี่ยอาจจะซื้อพวกกล่องพวกอะไรได้ก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วเนาะก็อย่างที่ใครหลายๆคนรู้ใช่ไหมครับผมเนี่ยได้เข้าไปใน Discord นะครับของ Guild BB นะเพราะว่าผมจะเข้า Guild BB เนี่ยเมื่อตอนเขาเปิดเกมจริงๆนะครับเขารับประกาศรับสมัครคนใช่ไหมผมก็ลองเข้าไปดู แล้วผมก็ไปสอบถามข้อมูลนะครับจากคนที่เขาเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะแล้วก็ลองถามเกี่ยวกับไอ้พวกร้านค้า cash shop นะครับร้านค้าเติมเงินเนี่ยว่าสายเติมเนี่ยมันจะโกงแบบโกงกว่าสายฟรีซะส่วนใหญ่มันเพราะอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแล้วกันครับโอเค ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันครับผมขอแนะนำน้องบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด 6 ปีนะครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนตัวของเกมถังซาน 3D และรวมไปถึงเกม Ragnarok Tactics 2 ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดตั้งแต่ 10 โมงเช้ายันถึงตี 2:30เลยนะครับโอเคมา หลักๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่ใช่ไหมฮะว่าสายฟรีกับสายเติมเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันแค่เล็กน้อย อันดับแรกเลยคือช่องเก็บของ เราสามารถซื้อช่องเก็บของพวกนี้เพิ่มได้ แล้วก็สามารถซื้อคลังที่เป็นคลัง currency ใช่ไหมคลัง currency คลังรูอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับมันจะได้เปรียบจากตรงนี้ แล้วก็อีกตรงนึงเนี่ยเราสามารถซื้อตรงนี้เนี่ยนะครับที่มันเป็นช่องเก็บของตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ผมสอบถามคนใน Guild BB มาแล้วนะครับเขาบอกว่าช่องเก็บของพวกนี้เนี่ยมันซื้อได้สูงสุดอยู่ที่ 250 แต่ว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอกหลัก ๆ แล้วเนี่ยให้เราเอามาซื้อคลังพวกนี้จะคุ้มกว่า ซื้อคลังพวกนี้ซื้อคลัง currency นู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วเอา currency มาเก็บไว้ในคลังมันจะคุ้มกว่าไอ้นี่เนี่ยก็ซื้อสัก 100 150 อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่นะครับหลักๆแล้วก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องสัตว์เลี้ยง เรื่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าใครอยากให้สัตว์เลี้ยง auto เก็บให้เราก็ต้องไปซื้อในส่วนของเหรียญเนี่ยมันจะมีแบบรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนะครับซึ่งสามารถซื้อได้ในร้านค้า cash shop แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่เปิดนะร้านค้า cash shop ยังไม่เปิดให้เราเข้าไปนะมันเป็นทดสอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่สายฟรีจะโกงกว่าเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุตินะครับถ้าสมมุติเราเป็นสายเติมใช่ไหมอันดับแรกเราสามารถซื้อช่องพวกนี้เพิ่มได้จากปกติสายฟรีมีแค่ช่องเดียว สายเติมเนี่ยสามารถซื้อได้เพิ่มอีก 4 ช่องเป็น 5 ช่อง แล้วก็ช่องพวกนี้เนี่ยมันเร่งการผลิตเนี่ย 170% 50% 25% ด้วยนะ แล้วก็เมื่อเราทำของครับ สมมุติผมทำยาใช่ไหม สมมติผมอยากทำยาอย่างเงี้ยทำยาอันนี้เนี่ยนะครับปุ๊บเข้าไปใช่ไหมเห็นไหมมันจะมีเพชรแดงครับสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยไม่อยากรอเวลาอย่างเงี้ยอย่างเช่น rune อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนะ อย่างเช่นเรากำลังจะผสม rune ใช่ไหมผสม rune อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เรานะนี่ผมผสม rune นี้แล้วกัน สมมติผมอยากผสม rune ตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วมันมีระยะเวลาใช่ไหมนี่สมมติผมอยากผสม rune ตรงนี้นะ rune skill ครับ นี่สมมติผมอยากผสม rune ตัวนี้เนี่ยแล้วระยะเวลาเนี่ยมันอยู่ที่4นาทีเห็นไหมแต่ถ้าผมอยากจะกดแบบเสร็จทันทีเลยผมก็ต้องใช้เพชรแดงใช่ไหมซึ่งเพชรแดงเนี่ยหาได้จากตรงนี้ครับ สามารถแปลเปลี่ยนในส่วนของเพชรขาวเนี่ยไปเป็นเพชรแดง1ต่อ1ได้หรือไม่ก็ไปค้าขายในตลาดกลางครับเอาของไปขายในตลาดกลางเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยตลาดกลางตรงไหนวะตลาดกลางนะครับตลาดประมูลเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมเราเนี่ยนะครับไปเอาของไปขายในตลาดประมูลเนี่ยแล้วค่อยเอาในส่วนตัวของเพชรแดงเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยก็ได้อันนี้คือยังธรรมดาใช่ไหมถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสกับสายฟรีกับสายเติมใช่ไหมแต่พอดีผมเข้าไปคุยในกิล BB ใช่ไหมครับเขาบอกความแตกต่างของในส่วนตัวของสายเติมกับสายฟรีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งแต่เขาก็บอกนะว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่สำหรับใครที่แบบเน้นฟาร์มอะนะแต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมคิดว่ายังไงก็ต่างกันครับของมันโกงมากถ้าเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะเขาบอกว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยตอนที่มีกดลงทะเบียนล่วงหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะเขาจะแจกในส่วนตัวของหินทำ rune ครับ มันจะมีการ enchant เนี่ยปกติเนี่ยเราจะเป็นที่จะต้องทำ rune เนี่ยนะครับจากสีขาวใช่ไหม สีขาวไปสีฟ้าโดยใช้ rune ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จากสีฟ้าเนี่ยไปสีทองใช่ไหมซึ่งเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยถ้ามีการลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยนะครับนะเขาจะแจกไอตัวลิงก์ที่ทำ rune สีทองมาเลย1ชิ้นอันนี้คือสำหรับสายฟรีก็ได้มาแหละนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะครับร้านค้า cash shop เนี่ยนะครับร้านค้า cash shop ของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยที่ผมถามเพื่อนๆใน GuildBB มานะครับเขาบอกว่าร้านค้า cash shop เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันมีไอเทมที่สามารถทำให้ลิงก์ skill ของเราเนี่ยจาก1ลิงก์เป็น5ลิงก์ได้เลยก็คือซื้อปุ๊บเนี่ยเอาอันนั้นเนี่ยมากดใส่ skill ที่เราต้องการเนี่ยมันจะเด้งเป็น5ลิงก์ 100% เลยอันนี้คือแม่งความโกงแบบอย่างชัดเจนแล้วแต่ถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหมนะครับอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่า rune 5ลิงก์เนี่ยนะครับ rune 5ลิงก์เนี่ยโดยอัตราการสำเร็จนะต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยอัตราการสำเร็จของการ enchant เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ200ชิ้นมีโอกาสได้5ลิงก์เนี่ย1ชิ้นถ้าจะทำ6ลิงก์เนี่ยถ้าเทียบกับ Path of Exile เนี่ยต้องใช้ตัวเนี้ย500 500ต่อ1ถ้าจะทำ6ลิงก์ซึ่งถ้าใครเกินกว่านั้นเนี่ยคือมึงดวงซวยแล้ว ซึ่งคนใน QBB เนี่ยนะครับหมดไอเนี่ยประมาณ200ก็ได้แค่4ลิงก์แสดงว่าดวงซวยเพราะว่าปกติเนี่ยมันต้องประมาณ5ลิงก์อ่ะนะครับ200ต่อ1นะครับ5ลิงก์เนี่ยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แบบเล่นแบบฟาร์มยาวๆเนี่ยฟาร์มทั้งวันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ได้5ลิงก์ได้ด้วยอาจจะใช้เวลาแค่วันเดียวมันขึ้นอยู่กับดวงไงถ้าใครดวงดีเนี่ยอาจจะคลิกทีเดียวเนี่ยนะครับ อาจจะกดคลิกทีเดียวตรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะได้6ลิงก์เลยก็ได้ขึ้นอยู่กับดวงไงเข้าใจไหม นะครับแต่ถ้าใครดวงซวยเนี่ยหมดไปประมาณ 200-300 อันเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ 3-4 ลิงก์ขึ้นอยู่กับดวงนะแต่ถ้าใครขยันเนี่ยยังไงยังไงนะครับผมว่าภายในวัน 2 วันเนี่ยก็ได้5ลิงก์เพราะว่า5ลิงก์ทำไม่ยากแต่อย่างที่บอกครับถ้าใครเป็นสายเติมแล้วแบบก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งซีเรียสกับการฟาร์มหายเนี่ย เราก็ซื้อเลยเราก็ซื้อในร้านค้า cash shop มาทำลิงก์ skill ของเราเนี่ยให้เป็นอันเดียวเนี่ยให้เป็น5ลิงก์ก่อนเลย ให้เป็น5ลิงก์ก่อนเลยแล้วเราค่อยไปทำลิงก์อันอื่นเนี่ยให้เป็น5ลิงก์ต่อถ้าใครจะเล่น COC หรือว่า skill อื่นนะเข้าใจปะ แล้วก็หลักๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีแค่นี้แต่ว่ามันอาจจะมีพวก currency บางอย่างถ้ามันขึ้นอยู่กับอันนี้คือพูดในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วนะถ้ามันมี5ลิงก์ขายจริงๆนะถ้ามันมี5ลิงก์ขายจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีในส่วนตัวของไอ้ rune ตัวเนี้ยนะครับไอ้ตัว currency พวกเนี้ย ไอ้ currency พวกเนี้ยที่มันทำให้ skill เนี่ยกลายเป็นสีฟ้าสีทองสีแดงเนี่ยถ้าเขาเอามาขายจริงๆอาจจะ1เดือน1ครั้งเนี่ยนะครับพอมันเอามาขายเนี่ยตัวเกมเนี่ยอาจจะเริ่มเป็น pay to win ประมาณ 50% แล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยเป็น pay to win ประมาณ 20% แต่ คือผมรู้สึกว่าถ้าเขาเอา5ลิงก์มาขายนะแล้วก็มีอีกพวกเนี้ยมาขายนะผมว่าเริ่มเป็น pay to win ประมาณ 50% แล้วมันอาจจะสามารถหาได้แหละแต่ถ้าใครเติมช่วงแรกเนี่ยคือมึงได้ rune สีแดงเลยเนี่ยมึงก็โกงแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอดูอีกทีนึงเนี่ยว่าเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยนะครับนะที่เซิร์ฟไทยเล่นได้ใช่ไหมมีภาษาไทยเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น global เนี่ยมันจะหิวเงินแค่ไหน ถ้าร้านค้า cash shop หรือว่าเกม UNDECEMBER หิวเงินจริงๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็น pay to win ค่อนข้างเยอะ 50-70% ก็ว่ากันไป แต่โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่าเขาหิวเงินแน่นอนเพราะอะไรมาดูร้านค้าขาย rune ครับถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย rune ทุกชิ้นเนี่ยราคาแค่ 1,000 โก แต่เป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยแม่ง 5,000 โกแพงขึ้น 5 เท่า ดูทรงแล้วนะไม่ต้องสืบครับผมว่าแบบหิวเงินแน่นอน <laughs> ผมว่าหิวเงินแน่นอนนะก็ต้องรอดูนะครับว่าอาจจะเอา rune 4ลิงก์ rune 5ลิงก์หรือว่า rune 6ลิงก์มาขายเนี่ยไหมถ้ามีการเอา rune 6ลิงก์มาขายในราคา 3,000 บาทผมซื้อเลยครับ <laughs> ผมซื้อเลย เอาตรงๆคือแม่ง pay to win ไปแล้วอะถ้าสมมติเอา rune 6ลิงก์มาขายในราคา 3,000 เนี้ยผมซื้อแล้วก็จบเลย คือแบบแม่ง pay to win เลย pay to win แบบ pay to win แต่ว่ามันก็เสียน้อยกว่า Diablo Immortal นะถ้าจะพูดนี่ครับนะก็อย่างที่บอกครับถามว่ามัน pay to win ไหมมันก็ pay to win นะแต่สายฟรีก็สามารถหาได้แต่ช้าหน่อยแค่นั้นเองหลักๆแล้วเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันว่าวันที่ 12 เนี่ยมันจะเป็นยังไงต้องบอกก่อนนะว่าถ้าวันที่ 12 เปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวในส่วนตัวของร้านค้า cash shop อันดับแรกเลย จะมีการรีวิวร้านค้า cash shop อันดับแรกเลยเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยตอนนี้เราดูร้านค้า cash shop ไม่ได้อะ เราก็เลยไม่รู้ว่ามัน pay to win ขนาดไหนอะถ้ามันเอา4ลิงก์5ลิงก์6ลิงก์มาขายเนี่ยเอา gem ทำ skill สีฟ้าสีทองสีแดงมาขายอย่างเงี้ยโอ้โหผมให้ประมาณ 60-70% เลยนะถ้าแม่งมาครบเซตอะก็คือเราสามารถทำ gem 6ลิงก์บวกกับ skill สีแดงนี่คือแบบโอ้โหสายฟรีนี่หน้าหงอยเลยนะแต่มันไม่ต้องซีเรียสครับสายฟรีสายเติมเกมนี้เพราะว่ามันไม่มี PVP ระบบ PVP หรือว่าระบบสงครามตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าเขาเคยบอกว่าจะมีนะแต่ตอนนี้เซิร์ฟเกาหลีก็ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยสายฟรีสายเติมเนี่ยลงดันช่วยกันได้ครับไม่ต้องไปซีเรียสว่าโอ้มึงสายฟรีกูสายเติมว่ะอะไรประมาณเนี้ยลงดันด้วยกันได้สายฟรีก็ไปเกาะสายเติมเขาง่ายๆครับไม่ต้องไปซีเรียสนะคิดยากอะไรนะครับก็ขอเกาะแค่นั้นเองหลักๆแล้วเนี่ยถ้าใครเติมก็มาเล่นด้วยกันมันจะได้ไปง่ายๆนะครับหลักๆแล้วก็จะประมาณนี้เลยกันครับโอเคก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ที่ใต้ด้านล่างคลิปได้แล้วกันครับก็สำหรับวิดีโอนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ